ในขณะที่สองสามีภรรยาชาวสวนยางอยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ก็เลี้ยงผึ้งชันโรงด้วยเพื่อที่จะเป็นการหารายได้เสริม ส่วนผลผลิตที่ได้ก็เป็นที่ต้องการของทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียค่ะ นางอภิญญารัตนสุขใสและสามีตัดสินใจแบ่งพื้นที่ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่ ในสวนยางพาราที่หมู่สี่ ตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา มาทำฟาร์มเลี้ยงผึ้งชันโรง เพื่อขยายตลาดและก็สร้างอาชีพที่สองให้กับครอบครัวค่ะ เพราะว่าน้ำผึ้งชันโรงเป็นที่ต้องการ โดยเฉพาะในกลุ่มชาวไทยและชาวมาเลเซีย อภิญญาเริ่มทำฟาร์มผึ้งชันโรงในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่เพื่อนบ้านให้ลองชิมน้ำผึ้งชันโรง และก็รู้สึกชอบรสชาติ เลยศึกษาถึงประโยชน์และก็วิธีการเลี้ยงตามสื่อต่างๆ จากนั้นก็ซื้อผึ้งชันโรงสายพันธุ์อิตาม่ามาเลี้ยงจำนวน แปดสิบ รัง เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ขยัน ไม่มีพฤติกรรมการทิ้งรัง ไม่ดุร้ายหรือว่าไม่กัดต่อย รัศมีการบินหากินก็ไกลถึง สามพัน เมตร สามารถเก็บน้ำหวานไปขายได้ สี่ถึงห้า ครั้งต่อปี ได้ปริมาณรังละ สอง กิโลกรัมต่อปีค่ะ สำหรับน้ำผึ้งที่ได้ตอนนี้ก็เริ่มวางจำหน่ายบ้างแล้วค่ะ โดยจำหน่ายในราคาขวดละ สามร้อยแปดสิบห้า บาท หรือถ้าหากคิดเป็นตามน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ขาย เจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย บาทค่ะ